มีโอกาสสูงที่วิลเฟรด เอ็นดีดี้จะย้ายทีม ถ้าเลสเตอร์ซิตี้ตกชั้นในฤดูกาลนี้ครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ Good Morning ทุกคนนะครับ ก็วันนี้ครับเป็นข่าวเรื่องของวิลเฟรด เอ็นดีดี้มาฝากกับทุกคนหน่อยนะครับ ช่วงนี้เนี่ยก็เป็นช่วงพักเบรกทีมชาติเนอะอาจจะไม่ได้มีข่าวอะไรเยอะ อาจจะไม่ได้มีแบบว่าประเด็นอะไรมากมาย ก็ให้แฟนเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยใช้คำว่าอะไรดีทุกคน ไปพักใจ ไปพักสภาพจิตใจไปพักผ่อนให้เต็มที่หน่อยนะครับ ยังไงก็สวัสดีทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด subscribe ให้กับช่อง Football Station ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดชมคลิปชมไลฟ์ต่างๆอ่ะวันนี้มาประเด็นมันเป็นประเด็นที่ค่อนข้างใหญ่หน่อยก็คือเขาใช้คำว่าอาจจะเป็นแบบ big loss เลยก็คือการสูญเสียครั้งใหญ่ ถ้าเลสเตอร์ซิตี้ตกชั้นหนึ่งในนักเตะคนสำคัญหนึ่งในนักเตะที่อยู่กับทีมมาตั้งแต่ สองพันสิบเจ็ด วิลเฟรด เอ็นดีดี้อาจจะย้ายไปทีมที่เล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับ ซึ่งรายงานจาก turkish football dot com นะครับ ก็คือจากตุรกีนั่นแหละ จากฝั่งตุรกีว่าถ้าเลสเตอร์ซิตี้ตกชั้น หนึ่งในทีมที่จะมาช้อนเอามิดฟิลด์ชาวไนจีเรียรายนี้ไปเนี่ย ก็คือกาลานะครับ ซึ่งกาลาเนี่ยเป็นทีมยักษ์ใหญ่ของตุรกีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ได้เล่นแชมเปี้ยนส์ลีกแน่ๆ นั่นก็เลยทำให้ครับ อาจจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกหนึ่งใน option ที่ถ้า เอ็นดีดี ตกชั้นไปเนี่ย จะไปกาลาตาสลายนะครับ แน่นอนว่าช่วงเวลาของ เอ็น ดี ดี เนี่ยก็กำลังจะหมดลงนะครับ เมื่อเขาเนี่ยมาอังกฤษเนี่ยตั้งแต่ สองพันสิบเจ็ด นะครับ ก็ใช้เวลา แปด ปีนะครับ จนถึงปีนี้ สองพันยี่สิบห้า ก็อยู่ที่นี่นะครับ แน่นอนว่าไม่ใช่แค่กาลาตาสลายครับ แต่ว่ากาลาตาสลายเป็นเต็งนะครับ เป็นเต็งที่จะได้ตัว เอ็น ดี ดี ไปนะครับ แต่เขาบอกว่า เอ็น ดี ดี เนี่ยจะย้ายทีมไปทีมที่ได้เล่นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับ นั่นหมายความว่าอะไร นั่นหมายความว่ามีโอกาสสูงที่ เอ็น ดี ดี จะออกจากเลสเตอร์ไปครับ เพราะสถานการณ์ตอนนี้ของเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยแน่นอนว่ามีแต้มห่างจากโซนปลอดภัยจากวูฟแฮมตันเนี่ย เก้า คะแนนนะครับ แล้วก็ลูกได้เสียเนี่ยเป็นรองวูฟเยอะมากนะครับ ยี่สิบเก้า เกมวูฟมี ยี่สิบหก คะแนน เลสเตอร์ ยี่สิบเก้า เกมมี สิบเจ็ด คะแนนครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นน่าจะเป็น สอง ปีติดต่อกันที่ทีมที่เลื่อนชั้นขึ้นมา สาม ทีมเนี่ยตกชั้นลงไปพร้อมกันหมดเลยนะครับสำหรับบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษเนี่ยเรียกได้ว่ามันแสดงให้เห็นว่า มาตรฐานของพรีเมียร์ลีกเนี่ยมันสูงขนาดไหนที่ทำให้ ใครที่ขึ้นมาเนี่ยต้องเตรียมทีมต้องเตรียมตัวดีๆ ที่จะ อยู่รอดในพื้นที่นี้ให้ได้ ก็มีโอกาสสูงที่เลสเตอร์จะไม่ จะไม่ไม่รอดนะครับแต่มันเป็นการรายงานจาก Turkish Football Club เอ้ย Turkish Football dot com นะครับที่ เอ็น ดี ดี เนี่ย จะย้ายออกเมื่อเลสเตอร์ตกชั้น นี่ยังเป็นแค่ข่าวแค่วิลเฟรด เอ็นดีดีคนเดียวนะครับอาจจะมี คนอื่นๆอีกยังไงก็ว่าไปนะครับผลงานของวิลเฟรด เอ็นดีดีตั้งแต่ย้ายมา สองพันสิบเจ็ด นะครับแปดปีที่ผ่านมาครับสำหรับมิดฟิลด์ตัวรับรายนี้นะครับในสีเสื้อเลสเตอร์ซิตี้นะครับทุกคน สองร้อยเก้าสิบห้า ลงสนามนะครับ สิบแปด ประตูกับ ยี่สิบเอ็ด แอสซิสต์ครับ นี่คือโอ้โหเป็นผลงาน ยอดเยี่ยมของวิลเฟรด เอ็นดีดีเลยนะ ช่วงที่ เอ็น ดี ดี พีคที่สุดก็จะเป็นช่วง เป็นแชมป์ เอฟ เอ คัพแล้วก็พาทีมไปเล่นฟุตบอล ยุโรปแหละนะครับยูโรป้าสองปีติดในยุคของแบรนดอน ร็อดเจอร์นะครับจะเป็นช่วงที่ เอ็น ดี ดี พีคที่สุด นะครับ รวมถึงก็มี ช่วงของมาเลสกาที่ พอจะพีคขึ้นมานะครับสำหรับ ทางด้านของ เอ็น ดี ดี นะ เขาบอกว่านะครับกากาลาเนี่ยเคยสนใจ เอ็น ดี ดี เมื่อซัมเมอร์ที่แล้วนะครับแต่ไม่ได้ไปแต่พอมาตอนนี้เนี่ยกลับมาสนใจอีก หลายคนอาจจะอยากรู้นะครับค่าตัว เอ็น ดี ดี ที่เขาประเมินเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับรายงานจาก turkish football dot com เนี่ย เขาบอกว่าค่าตัวของวิลเฟรด เอ็น ดี ดี จะอยู่ที่ สิบห้าล้านปอนด์ครับ นี่คือเป็นค่าตัวของ เอ็น ดี ดี นะจาก Transfer Market เนี่ยสิบห้าล้านปอนด์ นะครับเพราะว่าสัญญาเนี่ยก็เหลืออีกสองปีเท่านั้นนะครับสำหรับ เอ็น ดี ดี นะ ครับ ประมาณนี้นี่ก็คือเป็นข่าวที่นำมาฝากกันใน เช้าวันนี้นะครับวันศุกร์ที่ยี่สิบเอ็ดมีนาคม นะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงพักเบรกทีมชาตินะครับ FIFA Day เออที่เขาเรียกกันนะครับก็เอาข่าว เอ็น ดี ดี มาฝากกับคุณหน่อยยังไงก็ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะครับแล้ววันนี้เนี่ยวันที่ผมอัดคลิปอยู่เนี่ยยี่สิบเอ็ดมีนาเนี่ยตอนเย็นเนี่ยมีอุ่นเครื่องทีมชาติไทยด้วยนะนะครับแข่งที่ราชมังนะครับไทยกับอัฟกานะเผื่อใครจะรอดูรออะไรมีถ่ายสดหลายช่องนะครับช่องไทยรัฐช่อง บี จี Sport อะไรต่างๆนะครับก็ไปตามกันนะครับสำหรับ ทีมชาติไทยนะเผื่อใครที่ว่างๆช่วงพักเบรกทีมชาติอ่ะ แล้วก็ฝากมาติดตามนี่ครับ Football Station รายงานเกี่ยวกับเลสเตอร์อะไรต่างๆเดี๋ยวไว้ว่ามีไลฟ์มาคุยอะไรก็มาเจอกันนะครับขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมติดตามครับแล้วเจอกันครับทุกท่านสวัสดีครับบ๊ายบาย